เคยสังเกตไหมว่าทุกสิ้นเดือนเงินส่วนหนึ่งของเราไหลออกไปเป็นค่าสมาชิกบริการต่างๆ แบบต่อเนื่อง นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า subscription economy หรือระบบเศรษฐกิจแบบบอกรับสมาชิก มันไม่ใช่แค่กระแสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของโลกธุรกิจเลย จากยุคที่เราซื้อของครั้งเดียวจบ กลายมาเป็นยุคที่เราจ่ายเพื่อสิทธิ์ในการเข้าถึงสินค้าบริการอย่างไม่สิ้นสุด ตัวอย่างใกล้ตัวก็ การดูภาพยนตร์ ฟังเพลง บริการส่งน้ำดื่มถึงบ้าน การใช้รถยนต์บางฟังก์ชัน หรือแม้กระทั่งเครื่องพิมพ์ ฟิตเนส พวกนี้ใช้หมดเลย ระบบนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีมูลค่ามหาศาลทั่วโลก คำถามคือทำไมธุรกิจถึงมุ่งสู่เส้นทางนี้ แล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้บริโภคอย่างเราๆอย่างไรบ้าง หัวใจสำคัญของโมเดลธุรกิจแบบ subscription คือการเปลี่ยนวิธีคิดเลย จากการจ่ายเงินครั้งเดียวเพื่อเป็นเจ้าของสินทรัพย์ถาวร เปลี่ยนเป็นการจ่ายค่าบริการเป็นรอบๆ จะรายเดือนหรือรายปีก็ได้ เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเข้าถึงสิ่งนั้นๆ จริงๆ แนวคิดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียว มันมีรากฐานมานานแล้วบทนี้ก็ล้วนมุ่งเน้นการให้ความสะดวกสบาย หรือให้สิทธิพิเศษบางอย่าง ในราคาที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่า เออ จับต้องได้ คุ้มค่า
ใช่เลยจุดพลิกผันจริง ๆ ที่เร่งให้ subscription economy โตแบบก้าวกระโดดคือการมาถึงของ Software as a Service หรือที่เรียกสั้นๆว่า SaaS ซึ่งก็คือการให้บริการซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต จ่ายเป็นรายเดือนแทนการซื้อโปรแกรมกล่องแบบเก่า Salesforce ถือเป็นผู้บุกเบิกรายแรกๆที่ปฏิวัติวงการเลย ด้วยการเปลี่ยนจากการขาย license ซอฟต์แวร์ซื้อขาด มาเป็นโมเดลสมัครสมาชิกรายเดือน หลังจากนั้นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ก็ตามมาด้วย Office 365 Adobe ก็เหมือนกัน ปรับชุดโปรแกรม Creative Suite ทั้งหมดมาเป็นระบบสมาชิกเต็มรูปแบบ ผลลัพธ์คือ รายได้ของบริษัทเหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างมหาศาล ชัดเจนมากว่าโมเดลธุรกิจนี้มีพลังสูง
การเติบโตของตลาด Subscription Economy นี่น่าทึ่งจริง ๆ มีรายงาน Subscription Economy Index ชี้ว่าช่วงปี 2012 ถึง 2020 เนี่ย ขนาดตลาดมันขยายตัวมากถึง 437%แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ามูลค่ารวมของอุตสาหกรรมนี้จะพุ่งสูงแตะระดับ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 50 ล้านล้านบาทภายในปี 2025 ตัวเลขพวกนี้สะท้อนเลยว่าพฤติกรรมการบริโภคกับการดำเนินธุรกิจมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองเปรียบเทียบกับดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นตัวชี้วัดตลาดหุ้นหลักของสหรัฐ ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ตลาด Subscription โต 9%ขณะที่ S&P 500 โต 6%แต่พอมาช่วงปี 2023 ถึง 2024 ตลาด Subscription โตก้าวกระโดดไปถึง 16.5%เทียบกับ S&P 500 ที่โต 8.5%คือโตเร็วกว่าตลาดหุ้นโดยรวมเป็นเท่าตัวเลยนะ สำหรับผู้บริโภคในสหรัฐ มีการประมาณการค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีสำหรับการสมัครสมาชิกบริการต่างๆ อยู่ที่ประมาณ 924 ดอลลาร์สหรัฐ หรือก็คือราวๆ 30,000 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย
แล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจจำนวนมาก หันมานิยมใช้ subscription model กันขนาดนี้
ประการแรกที่ชัดเจนที่สุด คือมันช่วยให้ธุรกิจคาดการณ์รายรับในอนาคตได้แม่นยำขึ้นมาก การมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ ทุกเดือนหรือทุกปี มันเหมือนมีกระแสเงินสดที่มั่นคงไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงกิจการตลอด สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้วางแผนการเงินได้ดีขึ้น แต่ยังส่งผลบวกต่อมูลค่าบริษัทในสายตาของนักลงทุนด้วย
อีกประโยชน์ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการที่ธุรกิจได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมและความชอบของลูกค้าอย่างลึกซึ้งเลย อย่าง Spotify ก็จะรู้ว่าผู้ใช้แต่ละคนชอบฟังเพลงแนวไหน ตอนไหน หรือ Netflix ก็นำรูปแบบการรับชมมาใช้ตัดสินใจว่าจะลงทุนสร้างรายการใหม่แนวไหนดี สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้ใช้พวกนี้มีค่ามหาศาล สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ ปรับกลยุทธ์การตลาดให้ตรงเป้า หรือกระทั่งสร้างแหล่งรายได้ใหม่จากการจำหน่ายข้อเท็จจริงเชิงลึกเหล่านี้ด้วยซ้ำ
นอกจากนี้ในเชิงการเงิน การรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้เนี่ยมีต้นทุนต่ำกว่าการหาลูกค้าใหม่ 5-7 เท่า การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวผ่านระบบสมาชิก จึงทำกำไรได้ดีกว่า
โมเดลนี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจขยายตัวได้รวดเร็ว โดยเฉพาะพวกธุรกิจดิจิทัล ที่ต้นทุนส่วนเพิ่มในการให้บริการลูกค้ารายใหม่มันต่ำกว่าธุรกิจแบบเดิมๆ ถ้ามองผิวเผิน รูปแบบ subscription มันก็ดูเหมือนจะดีกับทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งธุรกิจทั้งผู้บริโภค ในฝั่งผู้บริโภค ประโยชน์ที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ ความสะดวกสบาย ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อมาเป็นเจ้าของตั้งแต่แรก เข้าถึงผลิตภัณฑ์บริการหลากหลาย ทันสมัย มีการอัปเดตต่อเนื่อง ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
แต่ว่าพอมาดูอีกมุมหนึ่ง Subscription Economy ก็มีสิ่งที่ผู้บริโภคต้องระวังเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนที่แท้จริงระยะยาว กับปัญหาเรื่องความเป็นเจ้าของ แม้ค่าบริการรายเดือนแต่ละอย่างดูไม่เยอะ แต่พอรวมๆกันหลาย ๆ บริการ มันกลายเป็นภาระหลักพันบาทต่อเดือนได้ง่าย ๆ มีการตั้งข้อสังเกตในกลุ่มคนเล่นเกมว่า การจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนเข้าถึงคลังเกมใหญ่ ๆ ตอนแรกดูคุ้ม แต่ระยะยาวจ่ายรวมๆกันไป มันสูงกว่าการเลือกซื้อเฉพาะเกมที่ชอบจริง ๆ แบบซื้อขาดเสียอีก ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องความเป็นเจ้าของ การจ่ายเงินในระบบ Subscription คือจ่ายเพื่อสิทธิ์ในการเข้าถึง ไม่ใช่ความเป็นเจ้าของถาวร ถ้าเรายกเลิกสมาชิก หรือบริษัทเปลี่ยนนโยบาย สิทธิ์ในการเข้าถึงเพลง หนัง ซอฟต์แวร์ เกมดิจิทัลที่เคยจ่ายไปแล้ว อาจหายไปเลยทันที หรือเนื้อหามันถูกลบ ถูกเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขลิขสิทธิ์ที่บริษัทกำหนดก็ได้ ที่แย่ที่สุดคือ ถ้าบริษัทผู้ให้บริการปิดตัวไป สินค้าหรือบริการที่ต้องพึ่งระบบสมาชิกนั้น อาจจะกลายเป็นของไร้ค่าไปเลย ลองนึกภาพเครื่องพิมพ์ที่ไม่ทำงาน ทั้งที่มีหมึกมีกระดาษครบ หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ฟังก์ชันสำคัญไม่ได้ เพราะเซิร์ฟเวอร์บริษัทปิดตัว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อบริษัทใช้วิธีล็อกการทำงานผ่านซอฟต์แวร์ และการเชื่อมต่อเครือข่าย
เดี๋ยวนี้เราเห็นสินค้าหลายประเภทที่เคยซื้อขายครั้งเดียวจบ หันมาใช้โมเดล Subscription เยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่างในวงการรถยนต์ บางค่าย เช่น BMW Tesla หรือ Mercedes-Benz เริ่มเก็บค่าสมาชิกรายเดือนรายปี เพื่อเปิดใช้ฟังก์ชันพื้นฐานบางอย่าง เช่น ระบบอุ่นเบาะ หรือการปลดล็อกความเร็วสูงสุดของรถไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะหลายอย่าง ปลอนอนเด็ก แหวนสุขภาพออร่า กล้องวงจรปิดริง พวกนี้ทำงานได้ไม่เต็มที่หรืออาจจะใช้ไม่ได้เลย ถ้าไม่จ่ายค่าสมาชิกรายเดือนต่อเนื่อง แม้แต่ตู้เย็นบางรุ่นก็ถูกออกแบบมาให้ล็อกการใช้งานกับไส้กรองน้ำยี่ห้อของผู้ผลิตเองเท่านั้น
ปรากฏการณ์เหล่านี้ มันเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ที่เรียกว่า การผูกมัดผู้ใช้หรือ vendor lock-in คือความพยายามของบริษัทต่างๆ ที่จะสร้างสภาวะให้ผู้บริโภคต้องพึ่งพาผลิตภัณฑ์หรือบริการของตัวเอง แล้วก็ทำให้เปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นได้ยาก หรือที่เรียกว่าสร้าง Ecosystem ของตัวเองขึ้นมา ตัวอย่างคลาสสิกก็ Adobe ที่ใช้รูปแบบไฟล์เฉพาะสำหรับโปรแกรมต่างๆ ในชุด Creative Cloud ทำให้การเอาไฟล์งานไปเปิดหรือแก้ไขต่อในซอฟต์แวร์คู่แข่งทำได้ลำบาก สถานการณ์แบบนี้ทำให้ผู้บริโภคเกิดภาวะอคติจากต้นทุนจม หรือ sunk cost bias คือรู้สึกเสียดายเวลาเงินหรือความพยายามที่ลงทุนไปกับระบบเดิมแล้ว ก็เลยลังเลที่จะเปลี่ยน แม้ทางเลือกอื่นจะดีกว่า เหตุผลลึกๆที่ขับเคลื่อนโมเดลนี้ ส่วนหนึ่งคือการสร้างการรับรู้ว่า การจ่ายเงินก้อนใหญ่ซื้อขาด มันตัดสินใจยาก แต่การจ่ายน้อยๆ แต่จ่ายต่อเนื่องมันทำได้ง่ายกว่าทำให้เงินไหลเข้าบริษัทได้เรื่อยๆ ยาวๆ
การควบรวมบริการหรือ bundling คือผู้ให้บริการเสนอแพ็กเกจที่รวมหลายบริการไว้ด้วยกัน ในราคาที่ถูกลงหรือให้ประโยชน์มากขึ้น แนวทางนี้เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหา subscription fatigue หรือความเหนื่อยหน่ายของผู้บริโภคที่ต้องจ่ายค่าสมาชิกหลายอย่างพร้อมกัน นอกจากนี้ การนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาช่วยประมวลผลพฤติกรรมผู้ใช้ จะยิ่งทำให้ธุรกิจสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ บริการหรือข้อเสนอที่ตรงกับความต้องการลูกค้าแต่ละคนได้แม่นยำขึ้น
แนวโน้มสำคัญในอนาคตคือการขยายตัวของโมเดล Subscription ไปสู่สินค้าและบริการที่จับต้องได้หรือ Physical Goods มากขึ้น มีการคาดการณ์ว่าสินค้ากลุ่มนี้จะมีสัดส่วนถึง 45%ของมูลค่าตลาด Subscription ทั้งหมดในไม่กี่ปีข้างหน้า ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงนี้ เราจะเห็นธุรกิจจำนวนมากขึ้น เปลี่ยนจากการขายตัวผลิตภัณฑ์โดยตรง ไปสู่การขายผลลัพธ์ หรือบริการที่เกี่ยวข้องแทน เช่น ผู้ผลิตสว่านอาจเปลี่ยนไปคิดค่าบริการตามจำนวนรูที่ลูกค้าเจาะ หรือผู้ผลิตเครื่องซักผ้าก็คิดค่าบริการตามจำนวนครั้งที่ลูกค้าซัก นี่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคไปเลย
สำหรับผู้บริโภค สิ่งสำคัญคือต้องยอมรับว่า subscription economy ไม่ใช่กระแสชั่วคราว แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการบริโภคยุคใหม่ไปแล้ว และจะยังอยู่ต่อไป ดังนั้น การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายส่วนนี้อย่างชาญฉลาดจึงจำเป็น ควรหมั่นตรวจสอบรายการสมาชิกทั้งหมด ยกเลิกบริการที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่คุ้มค่าออกไป และในขณะเดียวกัน ก็ควรพิจารณาถึงคุณค่าของการกลับไปสู่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์บางอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่จับต้องได้ เช่นหนังสือเล่ม เกมแผ่นหรือแผ่นเสียง การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จริง ๆ ไม่เพียงแต่ให้การควบคุมเต็มที่ ไม่ต้องอยู่ใต้เงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงได้ของผู้ให้บริการ แต่ยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ด้วย
ในมุมของผู้ประกอบการและนักลงทุน โมเดล Subscription ถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน และสร้างความมั่งคั่งในระบบเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม กุญแจสู่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การนำโมเดลนี้มาใช้เท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัว และการนำเสนอคุณค่าที่แท้จริง เพื่อตอบสนองต่อพฤติกรรมและความคาดหวังของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล
ทุกการเติบโตคือการปลดล็อกความคิด มา Grow Rich ไปด้วยกัน